ที่พักที่เราจะไปพักคืนนี้นะคะ อยู่ที่ doichang จะบอกว่าเป็นจุดที่ทุกคนต้องไปพักถ้ามาเชียงรายนะคะ สวยมากๆ เดี๋ยวเราใช้เวลาเดินทางทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวไปดูว่าสวยขนาดไหน นี่นะคะวันนี้เราจะพาเรม่าไป เชียงรายครั้งแรกของเรม่า จะไปพักที่ไหนนั้นเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยนะคะสำหรับที่เด็ดๆในเชียงรายเรม่าขึ้นเครื่องครั้งที่สองแล้วนะคะ ครั้งแรกกับป้าหกเดือนไปสมุยแต่ว่าวันนี้เรม่าจะขึ้นเครื่องไปเชียงรายครั้งแรก ตื่นเต้นแทนเรม่าเพราะว่าตอนนี้เรม่าค่ะสองขวบสามเดือนแล้วเขารู้เรื่องแล้วเขาชอบเครื่องบินมากเวลาเครื่องบินบินผ่าน เพราะเขาจำไม่ได้แล้วว่าเขาเคยขึ้นตอนเด็กๆเรม่าพร้อมขึ้นเครื่องบินยัง มาดูเครื่องบินนะลูกนะ ตอนนี้นะคะเราก็เช็คอินเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง กระเป๋าเราซื้อไว้แค่สิบห้าโล กระเป๋าเกินจ้ะ ปาเข้าไปยี่สิบสองโล เกินมาเป็นยี่สิบห้าโลนะคะ นี่นะคะคุณพ่อคุณลูก นี่นะคะเรากำลังจะเดินทางไปขึ้นเครื่องกันนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปเจอกันบนเครื่องบินนะคะ ตื่นเต้นจุงเบย
นี่เห็นไหม
เห็นไหม
นี่อันนี้
โอ้โห
ใช่
ใช่เปล่า
ใช่ ที่เข้าไปอันนี้ ไปนู่นตรงนี้ไปไปอันนี้ไปตรงนู้น
นั่ง airplane เหรอลูก อ๋อ
อีไล
happy เลย ชอบเครื่องบินมาก วันนี้ได้นั่งแล้ว เคยนั่งตอนหกเดือนจำไม่ได้แล้วนะเลยว่านะ อ๋อ ขอพักสายตาสักครู่ค่ะ
มา Thank you and hope to see you again.
ประสบการณ์ ขึ้นเครื่องบินกับเรม่าครั้งที่สอง
สวัสดีค่ะ
ละ สวัสดีค่ะ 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 เรม่ามาแล้วค่ะ เป็นไงคะเรม่าถึงแล้ว สวัสดีค่ะแล้ว ถึงแล้วค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกันนะคะ หิวมากใช่ไหม ไปทานข้าวใช่ไหม
ไปทานข้าว
เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวร้านเด็ดที่เชียงรายกันนะคะ ไปนะ ไป มาถึงร้านแล้วนะคะ เลอเมริเดียน โอ้โห โรงแรมสวยจัง
ชื่อว่าน้ำเงี้ยวป้าสุก มันจะเป็นติดรีวิวของเชียงรายเลย ถ้าเน็ตไปไป
โอ้โห
search ดูนะ แล้วเจ้าเนี้ยขายตั้งแต่เก้าโมงจนถึงแค่
ชื่ออะไรคะน้ำเงี้ยวป้าสุก
ใช่น้ำเงี้ยวป้าสุก
อืม เก้าโมงถึงกี่โมงนะคะ
บ่ายสองครึ่ง
หมดเกลี้ยง
ก็หมดเกลี้ยงเลย
ขายดีนะคะ นี่สุดยอดนะคะสำหรับอาหารเหนือ
ใช่ แล้วก็ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำเงี้ยวเนี่ยปกติเราจะกินมันจะเป็นหมูใช่ไหม แต่เนี้ยเป็นน้ำเงี้ยวเนื้อ
ค่ะ อุ้ยน่ากิน
แต่แต่ว่าสั่งทั้งเนื้อแล้วก็สั่งทั้งหมูมาแต่ว่าที่ที่เลอเมริเดียนที่ห้องอาหารเปาล่าเนี่ยเราจะกินเป็นเอ่ออะไรนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เป็นข้าวซอยเนื้อของเขาอร่อย
อืม อร่อย
น้ำน้ำ
ที่นี่นะคะอาหารนะคะ
น้ำเค็ม น้ำ
เด่นเรื่องข้าวซอยและน้ำเงี้ยว วันนี้พี่จอยก็เลยซื้อน้ำเงี้ยวเจ้าเด็ดมาฝากกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันว่ามันอร่อยแค่ไหน อุ้ยสวยมากเลยมากดูดิ นี่มันแม่วามปิงนี่นะ ดูดูนะคะบรรยากาศภายในร้าน สวยมากนะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับใครที่มาเที่ยวเชียงรายแล้วอยากจะดื่มด่ำบรรยากาศริมแม่น้ำต้องที่นี่เลยนะคะ สวยมาก เอาเข้าร้านก่อน
พี่เขาจะสั่งอาหารมาแล้ว อันนี้ให้เรม่ากิน
อันนี้โมเมนต์ไอเอาน้ำจิ้มมาเลยเหรอ ใช่
เรียกว่าเป็นกล้วยทอดอินโดป่ะกล้วยแขกอินโดอะไรเงี้ย
ไม่เคย อุ้ยไม่เคยเห็นเลยอะ
แต่อร่อยมากลองชิมดู
โอเคโอเคครับ
ที่ที่เชียงรายอ่ะเขาจะแบบกินกัน
โอเคโอเคพี่จอร์จแป๊บเดียวพี่
มามาจอยซื้อจาก
เอาเลยครับ พี่เซฟพี่เซฟพี่เซฟ ผมเองอ่ะของเป๊กอ่ะพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับ อาหาร มื้อเที่ยงเก้า พระนามพระเยซูคริสต์
เนม่าบอกอาเมน เป็นไง เด็ด เข้มข้นมาก อื้อหืออร่อยมาก แซ่บพลาดไม่ได้ค่ะ นี่นะคะ
ก็คือว่าไปไปที่สนามบินแล้วก็ซื้อเลยจบ
นี่ น้ำพริกหนุ่ม แคบหมู ถ้ามาเชียงรายพลาดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวนะชิมก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง อร่อยปะอืมกรุงเทพไม่มีนะ ต้องมาเชียงรายเท่านั้น อื้อหือเด็ด เข้มข้นมาก อื้อหือแคบหมูนัวมากอะปกติแคบหมูแบบนี้บางทีมันจะแข็งใช่ไหม อันนี้คือกินได้ทั้งอันเลยอะอร่อยมากเลยอะเข้มข้นมาก เผ็ดกำลังดีไม่เผ็ดมาก อือหื
แล้วผมต้องไปซื้อยังไงอ่ะ
อ นัว ตอนนี้เราเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่พักนะ ที่พักที่เราจะไปพักคืนนี้นะคะ อยู่ที่ดอยช้าง จะบอกว่าเป็นจุดที่ทุกคนต้องไปพักถ้ามาเชียงรายนะคะ สวยมากๆ เดี๋ยวเราใช้เวลาเดินทางทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวไปดูว่าสวยขนาดไหน นี่นะคะเรามาถึงแล้ว Wedding Camp นี่ทางเข้าเป็นแบบนี้ ดูสิ
อื้อหือ
อือหือ
อื้อหือนั่งเข้าอ๋อได้อยู่ได้อยู่
โอ้ย ไม่สูงขนาดนั้นพี่เป๊กสบาย
เนี่ย
เสียวเลยหนูหนูมองลงไปแล้วหนูเสียวไส้เพราะทางมันแคบ แต่แนะนำว่าใครที่มาพักนะ โฟร์ wheel ต้องรถคันใหญ่ๆเลย โอ้โห ทางแบบว่าตื่นเต้นมาก อยากรู้ว่ามอไซค์เขาขึ้นไปได้ไงพี่เป๊กโคตรสูงเลย
ไอ้ประเด็นคืออะไรป่ะเนี่ยดิน
เออ
สิมีสิทธิ์ดินถล่มนะตรงเนี้ย
เออนั่นหน้าฝนไง
นั่นน่ะดิ
หน้าฝนคือดินน่าจะไหลห้ามมาเลยอะ
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
เนาะ ตรงนี้มาไม่ได้เลย โอ้โห สุดยอดนะคะ ใครที่ต้องการมาสวีทนะคะ บรรยากาศดีห่างไกลผู้ห่างไกลคนนะคะ แนะนำเลยค่ะ Wedding Camp นะคะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะสำหรับ Wedding Camp เดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายกันนะคะว่าสวยแค่ไหน นี่นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะสำหรับ Wedding Camp นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าใครที่อยากมาโรแมนติกแบบส่วนตัวนะคะ แนะนำเลย เพราะว่ามันห่างไกลผู้คนนะคะ มาทางเข้าค่อนข้างที่จะลึกมาก แล้วก็อยู่บนยอดเขาเลย เห็นวิวแบบสวยมากเนี่ยวิวแบบพาโนรามามากๆ นี่คือวิวนะคะ วิวยอดเขา นี่นะคะเนี่ยเห็นแม่น้ำเลย แล้วก็นี่เป็นบ้านพักของแนทนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน ที่นี่มีทั้งเป็นบ้าน แล้วก็เป็นตัวรถนะคะ แต่ว่าของแนทเนี่ยได้ห้องตัวรถ เพราะว่าเป็นห้องสุดท้ายของที่นี่แล้วนะคะ เนาะ แล้วก็เป็นรถหลังเดียวด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ไม่ใช่รถหลังเดียว รถคันเดียว โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ สวยมาก สวยมากเลย เต็นท์น่านอนมาก นี่ มีเต็นท์ด้วย ชิลมาก สวยจังเลย โอเค อันนี้ห้องน้ำ เดี๋ยวไปถ่ายห้องน้ำก่อน ห้องน้ำน่ารักมากเลย โอเค ได้ค่ะได้ โอ้ยเจอใครเนี่ย คุณแม่คนสวยกับน้องน้ำเธอหนาวไหมลูกเขาหนาวไหม
เจอแล้ว
คะเป็นไงบ้างคะ
เดี๋ยวมีเสื้อกันหนาวข้างล่าง ที่ในรถตู้
โอ้โห เรมน้ำทับบอกว่าพุงนั้นป้องกันความหนาวไว้แล้ว โอ้ยทาคิดถึงจังเลยอ่ะ
สวัสดีครับยังสวัสดีครับยังไง
ตุงตุงอ่ะ
ครับสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
เลม่ามาเจอเพื่อน
เราทำดูหมามะ เราทำดูหมามะสวัสดีครับ สวัสดีครับ เราทำสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นี่ใครเนี่ยสวัสดีครับเนี่ยหลับหลับตลอดมาตื่นแล้วเหรอ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันนะ จุ๊บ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  ความงงเงียนี้ เราต้องค่อยๆเดินนะคะ ทางเข้าห้องค่อนข้าง
ระวังเลยมาระวัง
ชันมาก
เดี๋ยวลมนะ
ระวังตก
ชันมาก อ่าเรม่าบอกระวังตก
เออ
อุ๊ยอุ๊ยระวังนะ พี่เป๊กเรม่าบอกระวังตกนะ
ระวังเลย มาจับมือปลาไว้นะ
โอเค นี่เลยมาดูวิวลูกวิว เป็นไง
ให้แม่ไปจะมือ
เป็นไง อุ้ยเลยว่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปชมห้องนอนแรกกันนะคะ นี่ฮะ เราไปดูกันเป็นไงเต็นท์มีสองอารมณ์นะ
หนาวแน่นอน
ที่นี่จะมีรถบ้านกับเต็นท์นะคะตรงที่เราจองไว้นะ
ไปตรงนู้น
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับเต็นท์ ดูดูดูโอ้โหวิว อุ้ยเลยมามองวิวอะเป็นไงเลยมา อุ้ยเขายิ้มเลยค่ะพี่เป๊กดีไม่ดีอ่ะ พี่เป๊กมาดูลูกดิเขาชอบมาก โอเค คืนนี้นอนกับนาน่า นาน่ามีเพื่อนนอนแล้ว แม่แม่จะได้สวีทกับป๊าป๊าเอารถด้วยเหรอ
อายุอายุ ยุ
รถยังไม่ได้เอามาเดี๋ยวแม่ไปวิ่งมาเอาให้รอก่อนนะ เดี๋ยวเอารถมาเต็มตรงนี้เลยเอาไหม โอ้ยป๊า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 ลูกนอนเตียงเลยเมื่อกี้ เขาเข้ามาแล้วเขานอนเอ๋เอ๋ไหนเลยว่านอนเอ๋เอ๋โชว์ป๊าป๊า
เออ
นี่ นอนโชว์ป๊าป๊าเก่งมากป๊าป๊าพามาเที่ยวอ่ะโอ้โหสวยมาก วิวหลักล้านนะคะคุ้ม
อันนี้อะไร
ที่พักหลักพันวิวหลักล้านอ่ะ
อันนี้อะไร
อ่าเลย
สวยมาก
อันนี้อะไร
อ่าเลยแม่
เอาอันนี้รถ อันนี้รถไง นอนในรถเป็นไง เป็นไง ดูกัน นี่นะคะสำหรับห้องนอนแรกของเราผ่านไปแล้ว
เดินมนุษย์
เราไปดูห้องนอนในรถบ้านกัน มาดูครับ นอนในรถบ้านบนเขานะคะ นี่ตอนนี้เลยมากนะคะ ขึ้นเตียงเรียบร้อย พังพังไก่ย่างเรียบร้อย พี่เป๊กลูกพังไก่ย่างเราเรียบร้อยแล้ว เป็นไงเป็นไง โอ้โห สวยไหมลูก โอ้โห คืน คืนนี้ลูกเลือกเลยนะ จะนอนห้องไหน
ลูกอยากดู
เรม่าชอบห้องไหนเรม่าบอกได้เลยนะ อือหื
เออเออเออ
อ
อยากดู
อยากลง จะพาอุ้ยท้องท้องฟ้าสวยถ่ายก่อนโอ้โหสวยมาก อุ้ยท้องฟ้าสวยมากเลยอะ
มาดูท่าทางน่าชอบอันนี้มากกว่า
ใช่ เดี๋ยวให้เขานอนกับแม่คืนนี้ แม่เอาเลม่านอนด้วยนะจ๊ะ แม่ไม่ได้นอน alone แล้ววันนี้ แม่มีเลม่านอนเป็นเพื่อนจ้า ดูดิเขาชอบเต็นท์ เดี๋ยวไปเอาของเล่นมาเล่นกันในเต็นท์นะลูกเนาะ
อุ้ยเลม่าดูอะไรเครื่องบินเครื่องบิน
อุ้ยเลม่าอะไรอ่ะ อุ้ยเลม่าเครื่องบินมาแล้ว อุ้ยเครื่องบินบ๊ายบาย อุ้ยเครื่องบินเลย อะไรมาดื่มน้ำหน่อยลูก
Land to come
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายเร็วเร็ว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย
มานี่เร็ว เลม่าเลม่าบอกเลม่าจะจับ
บ๊ายบายจับ
นี่นะคะวิวสวยมาก วิวหน้าห้องคือแบบ
แสดงว่า
อลังการอะที่พักหลักพันแต่วิวหลักล้านจริงๆ
ระวังนะเนี่ย ตกมาตกเห็นไหม
แล้วคือ private มากนะคะ เงียบมาก ไม่ไม่มีที่พักข้างๆเลยเนาะเราเป็นที่เดียวที่อยู่บน
ใช่ไหมแม่ช่วยไม่ได้
ที่อยู่บนยอดเขานะเลยมาบอกว่าตกไปแม่ช่วยไม่ได้ ใช่ แม่ช่วยลูกไม่ได้ลูกสูงมาก เลยมาบอกว่าไงนะ
มามาตกไปไม่ได้นะ แม่ช่วยไม่ได้ มันมันสูงไหมมาสูงนะ
สูงไหม
สูงไหมลูก
นั่นน่ะสูงไหม
สูงว่าดูดิ
น่ะ
เสียวเสียวไส้เลยแม่บอก
อุ้ย เห็นมากกลัวไหม
ต้องใช้รองเท้า
ต้องใช้รองเท้า
อ๋อ ใส่รองเท้าก็ลงไม่ได้อยู่ดีลูก ใส่รองเท้าก็สูงเกินไปนะ เดี๋ยววันนี้เลม่ากับแม่ป๊าป๊าเนี่ยจะดู sunset เห็นไหม เห็นเลม่าเห็น sunset ไหมลูก Sunset is coming เห็นไหม วิวสวยมากนะคะ โอ้ยอยากมาอยู่สักสิบวัน เอาจริงป่ะ นี่คือวิวที่พระเจ้าสร้างนะคะ สวยมาก ตอนนี้ถึงเวลามื้ออาหารเย็นแล้ว เรากำลังจะกินหมูกระทะ ท่ามกลางวิวหลักล้านนะคะวิวสวยมาก
อันนี้ลายอันนี้ลาย
อันนี้กุ้งนะ เดี๋ยวไปทำอาหารก่อนนะ ทำเลยนะ ไม่ไหวแล้วเลยมาก วันนี้เดินทางทั้งวันหิวทั้งวันเลย ไปแวะมาหนึ่งร้านอาหารก็ยังไม่จบ เมนูวันนี้ก็คือ
เขียนลำเขียนอะไร
หมูกระทะนะคะ แล้วก็อาหารเหนื
เสียง
อ
เสียงรถ พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้ ขอบคุณทุกอย่างที่พระองค์ทรงดูแลให้เราอย่างดีที่สุด มีเวลาช่วงเวลาที่ได้พักผ่อน กับครอบครัวขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมน
เอเม อืมขอบคุณพระเจ้าอร่อยมากเลยอ่ะ อืมจะบอกว่า กินหมดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับหมูกระทะนะนะคะเนี่ยจะบอกว่าน้ำซุปเขาเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยกินเข้าไปแล้วแหละ เด็ดมาก อืมอร่อยมาก อื้อฮือ อร่อย หอม หอมกลิ่นหมู นี่นะคะ หมูปิ้ง มาชิมกัน อื้อฮือ อร่อยมาก หมูกรอบ หมูเบคอนคือสุดมากของที่นี่กรอบ หอม อร่อย พลาดไม่ได้เลยค่ะกับการกินหมูกระทะบนดอย อืม อร่อย
หนาววันนี้ตื่นมาใส่แต่ตอนนี้ตื่นมาตีห้าหกโมงอ่ะ มันเต็มเลยนะ หมอกอ่ะ หมอกคือเต็มตรงนี้เลย อันนี้มันหกเจ็ดเจ็ดโมงแล้วมันจางอ่ะ เปิดให้ดูนะ ถ่ายไวสุดได้แค่นี้เนี่ย น่ากินมาก อาหารเช้าวันนี้เป็น breakfast แล้วก็มีข้าวต้มด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยกำลังกิน ไส้กรอกอยู่จะบอกว่าไส้กรอกที่นี่อร่อยมาก เลยมากต้องชอบ ข้าวเช้าเลยมากวันนี้เป็นไส้กรอกไข่ต้ม อะโวคาโด
อะไร
อะโวคาโด เสาวรส อืม น่ากิน อืมไส้กรอกอร่อย อือหือ อร่อยมากเลย
เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปนอนกลางวันกับเรม่าก่อนนะคะวันนี้สนุกมากเลยนะคะสำหรับที่พักที่นี่สวยมากนะคะ ใครที่มาเที่ยวเชียงราย อย่าลืมมาพักที่ Wedding Camp นะคะทริปนี้นะคะ การเที่ยวที่เชียงรายของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ต้องขอบคุณนะคะที่ ได้มาเที่ยวที่นี่ต้องขอบคุณพี่เป็กที่อุตส่าห์พามาใช่ไหมเรม่าสวยมากเลยนะคะ อย่าลืมนะคะมาพักที่ Wedding Camp นะคะ ใครมาเที่ยวเชียงรายเนี่ยแนะนำเลยนะคะ ที่พักที่นี่นะคะ สงบเงียบแล้วก็เป็นส่วนตัวโรแมนติกมากๆนะคะ พลาดไม่ได้เลยต้องมานะว่าแนทมาซ้ำแน่นอน เพราะว่าตรงเนี้ยคือมันไม่มี ไม่มีที่พักไหนแบบไม่มีที่พักไหนเลยอะมีที่เราที่เดียว ที่แบบเห็นแบบทั้งวิวหมอกวิวแม่น้ำวิวลำธารทุกอย่างชัดหมด วิวเทือกเขาก็ชัดมาก เห็นไหมสวยมากเลย คือต้องมาซ้ำหลายๆรอบ โรแมนติกมากนะคะ คู่รักห้ามพลาดเลยนะคะที่นี่และที่สำคัญ หมูกระทะอร่อยมาก สุด